สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Pit Start วันนี้เรากำลังเดินทาง ไปเปลี่ยนยางเลยครับยางผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาโอ้โห2 ปีแล้วนะครับต้องบอกว่ามันหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็ยางที่เราจะไปเปลี่ยนวันนี้นะครับเราจะไปเปลี่ยนที่โชพาวตรงอ่อนนุชนะครับใกล้บ้านผมเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นยางที่เพิ่งมาใหม่เปิดตัวมาใหม่ๆนะครับผมนี่ได้ใส่เป็นคนแรกๆของประเทศเลยนะครับยางนั่นก็คือ Pirelli Diablo Rosso 4นะครับ อยากใส่แล้วนะครับอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปที่โชพาวกันก่อนเลยครับไม่ได้ครับถึงแล้วครับโชพาวข้างหน้าเหมือนจะเป็น
ไปตรงนี้หรือตรงนู้นวะ
ร้าน
อ๋อผู้ชายจอดข้างหลัง
กาแฟนะครับเดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องเข้าข้างหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูยางของผมกันนะครับนี่ทางเข้าได้เลยแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โชพาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางนะครับเนื่องจากยางเก่าผมเนี่ยมันแตกลายงาหมดแล้วนะครับคือเนี่ยถ้าพูดถึงปียางเนี่ยคือผมลากยางเนี้ยมาเกือบ3 ปีอ่ะ2 ปีกว่าๆนะครับประมาณ2 ปีแล้วกันที่ไม่ได้เปลี่ยนยางเลยมันก็คือขับมาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับก็แบบแบบได้มันต้องได้แล้วก็เลยมีโอกาสวันนี้นะครับมียางมาใหม่แบบใหม่มากๆเลยครับเป็นของ Pirelli เลยครับ Pirelli Rosso 4นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น Rosso 4นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เขามีคุณสมบัติมากกว่า Rosso 3 เยอะมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูลายยาง ไม่เคยใช้ Pirelli มาก่อนเลยครับและระหว่างที่เรารอเปลี่ยนพี่ๆเขาถอดยางนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าที่โชพาวเนี่ยมีอะไรขายบ้างนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนี่ของเยอะมากนะครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรที่ร้านบ้างครับ
ที่ร้านจะเป็นฟรีค่าบริการติดตั้งแล้วก็ในนี้ ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท ที่ร้านจะมีเป็นในส่วนของแลกบัตรแลกเครื่องดื่มฟรีเครื่องดื่ม1แก้วที่ร้านคาเฟ่โชว์พาว
พวกนี้ก็คือติดตั้งฟรีเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ที่ร้านจะเป็นฟรีค่าบริการติดตั้งหมดเลยเป็น service เบื้องต้นเปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ทำสายเบรกเฮล
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้คู่ละ 1,480 หน้าหลังนี้เลยคู่กัน
อ๋อ ขับไปนี่ซิ่งเลยนะฮะใครดูอยู่นี่ไปเปลี่ยนให้ซิ่งเลยนะครับตอนนี้ก็นะครับมีโปรโมชั่นของ
เรา
Angel GT2 นะครับโปรโมชั่นตอนนี้แถมร่ม Pirelli ของแท้นะครับนี่มีพริตตี้มาถือร่มอันนี้เป็นร่มแบบเดียวกับที่ใช้ในสนามเลยนะครับอยากได้อ่ะต้องมาซื้อ อันนี้ไม่แบ่งขายเหรอนี่ข้างในก็จะเป็นแบบกัน UV ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณที่กางให้ดูครับก็อะไรนะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าซื้ออันนี้แถมให้4อย่างมีหมวกมีพวงกุญแจมีพรมแล้วก็ผ้าคลุมรถ
กับผ้าคลุมรถอันนี้ก็คือแลกซื้อนะคะ
อ๋อแลกซื้อก็จะมีพรม3แบบให้แลกซื้อนะถ้าซื้อตอนนี้ ปกติขายไหมขายแยกไหม
ไม่มีขายแยก
อ๋อก็คือเอาไว้ทำโปรโมชั่นอย่างเดียวแล้วที่ราคา 4,000 กว่าบาทเนี่ยเอาไว้โชว์ว่าแบบรถเยอะ
ใช่ไม่มีขาย อ่ะฮะ
<laughs> โอเคนี่ครับถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนแล้วเฮ้ยตรงนี้ผมเพิ่งเห็นว่าข้างๆมีลายเป็นสีเหลืองๆด้วยนะครับเป็นลาย Rosso Four นะครับลายสายฟ้าแบบใหม่นะครับ คือเพื่อนๆ จะสังเกตได้นะครับว่ายางตัวนี้มีความพิเศษคืออะไรรู้ไหมก่อนหน้านี้ยางเนี่ยมี3 compound เอ้ยมี2 compound ใช่ไหมก็คือตรงกลางแข็งข้างๆอ่อนแต่ตอนนี้นะครับตัวแรกนะครับที่มี3 compound นะครับคือ ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็น compound ที่แข็งใช่ไหมแล้วก็อ่อนลงมาแล้วตรงนี้เป็น compound SC นะครับหรือว่า Special Compound ที่มันเป็นยาง compound เดียวกับยาง slick นะครับก็คือ จะโคตรหนึบโหแน่นจริง นุ่มแน่นมากนะครับถ้าเทียบกับตรงอื่นก็คือแบบตรงนี้จะนุ่มกว่าที่อื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นล้อหน้านะครับ พร้อมกับตรงนี้สีเหลืองแต่นี้มี2สีนะคือเลือกได้ว่าจะเอาสีแดงหรือสีเหลืองนะครับ เรียบร้อย นี่ครับเทียบกับของเดิม ต้องเปลี่ยนสรุปต้องเปลี่ยนที่เติมลมด้วยนะครับเพราะว่าล้าวหมดแล้วนะครับ โดนอีก500
Speed
คือเนี่ยเพื่อนๆดู <laughs> คือมันเป็นแตกลายหมดแล้วนะครับข้างในเนี่ยมันลงร่องลึกไปแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตเลยนะเพราะว่าจอดไม่ค่อยได้ขับด้วยไงช่วงนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับจริง ก็ไม่ควรขับแล้วนะเพราะว่า มันหมดอายุการใช้งานของยางแล้วยางเนี่ยส่วนใหญ่ก็ประมาณ2ปีนะครับก็ควรเปลี่ยนตอนนี้ก็กำลัง ตั้งล้ออยู่นะครับนู่น เดี๋ยวตั้งศูนย์ถ่วง ยาง Diablo Rosso เนี่ยเป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้แบบ overall นะครับ ใช้บนถนนก็ได้บนถนนที่เปียกก็ดีนะครับหรืออยากเอาไปขับในสนามก็มีความสุขนะครับแต่ถ้าอยากไปขับสนามจริงก็ไปใช้แบบยางแบบ Super Corsa ดีกว่าที่เป็นตัวแบบสเปคสนามไปเลยนะครับแต่ตัวนี้มันออกแบบมาให้ใช้แบบขับบนถนนให้สนุกนะครับ คือยาง Pirelli Diablo Rosso 4เนี่ยจะมีมาทั้งหมด2ไซส์นะครับไซส์180เนี่ยจะได้เป็นแค่2 compound เนาะต้องเป็น190นะครับถึงจะได้3 compound 3 compound ก็คือตรงกลางแข็งแล้วก็ค่อยๆนิ่ม ค่อยๆค่อยๆหนึบอ่ะพูดง่ายๆแข็งแข็งเพื่อใช้งานได้นานข้างๆก็เริ่มนุ่มขึ้นเอ้ยนิ่มขึ้นเพื่อให้มันเกาะถนนได้หนึบขึ้นแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็น SC ก็คือ Special Compound เป็นยางเกรดเดียวกับ Slick นะครับเป็นตัวแรกในโลกเลยนะที่ใส่มาอยู่ใน ยางแบบอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือจุดเด่นไฮไลท์ของ Diablo Rosso 4 นะครับก็แต่ถ้าเป็น180 ก็จะได้แค่2 compound นะครับ ราคาเนี่ยของ180เนี่ยด้านหลัง หน้ากว้าง180เนี่ยจะอยู่ที่ 13,900 บาท หมายความว่าเพิ่มอีก 600 บาทนะครับ เป็น 190 แต่ว่าได้เป็น3 compound แล้วก็ใหญ่ขึ้นสวยขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเป็น 190 อยู่แล้วนะครับ สเปคเดิมของผมเนี่ยมันเป็น 180 นะครับ แต่พอใส่ 190 มันก็เต็มซุ้มแล้วมันก็ใหญ่แล้วก็สวยขึ้นนะครับ Diablo Rosso 4 เนี่ยเป็นยางที่ออกแนวแบบ overall นะครับคือสามารถอย่างที่บอกไปใช้ได้ทั้งถนนแห้งถนนเปียกนะครับ เพราะว่าเขามี ลายยางที่เปลี่ยนไปนะครับ ก่อนหน้านี้ลายยางเนี่ยเขาจะเฉียงออกมาเยอะมากนะครับทำให้พื้นที่สัมผัสด้านข้างเนี่ยมันหายไป บางทีเนี่ยตอนที่เราขับบนถนนเปียกๆเนี่ยเราไม่ต้องการเทโค้งอยู่แล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นความที่มันมีลายออกมาจนถึงโค้งเนี่ย มันก็ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับนึกสภาพแบบเราขับอยู่บน ทางโค้งที่มันเปียกอ่ะใครก็ไม่เราก็คงไม่สาดนึกออกว่าไม่สาดโค้งไอ้ตรงเนี้ยเขาก็เลยทำมาเป็นแบบที่เป็น SC Compound เนี่ยไม่มีดอกยางเลยนะครับมันจะได้เกาะถนนตอนที่เป็นทางแห้งได้ดีที่สุดนะครับถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยมันจะคนละสีเลยนะครับตรงเนี้ยจะแข็ง แข็งนะ แข็งปุ๊บตรงนี้อ่อนแล้วเนี่ยตรงนี้แข็งอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๊บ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 ตรงนี้อ่อนแล้ว ยางเล็บจิกเข้าแล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้คืออ่อนมากนะครับก็คือนุ่มมากเกาะถนนมากแน่นอนนะครับนี่คือยาง3 compound นะครับ ก็คือจะมี5โซนด้วยกัน1 2 3 4 5นี่แต่ละอันก็จะมีเลเวลความแบบเกาะถนนไม่เหมือนกันนะครับ นี่ผมเป็นคนแรกนะครับ ที่ใส่ยางตัวนี้เลยนะไม่ธรรมดา นี่แล้วก็เป็นยางลายสายฟ้าแบบใหม่ก็อย่างที่บอกไปอ่ะก่อนหน้านี้มันจะมีแบบ ลายเยอะกว่านี้นะครับก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะได้เกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า ในช่วงที่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันถ้าใส่พวกแบบสายฟ้าไปเลยเนี่ยแล้ว ผมเนี่ยเป็นคนชอบขับลุยฝนนะครับมันก็อาจจะอันตรายก็เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบนการใช้งานบนถนนจริงๆนะครับเดี๋ยวเอารถออกไปลุยกันเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทัดให้โหลมแรงมากเลยครับดูจากความคลึ้มของเมฆฝน ก็ดีเหมือนเราจะได้ถ้าตกมานี่ได้ test ยางแบบจริงจังแบบซีเรียสดูท้องฟ้าเลยครับโอ้โหรถสูงขึ้นเยอะนะครับเนื่องจาก ยางมันใหม่นะครับมันก็จะมีความสูงนะครับเดี๋ยวต้อง run-in ก่อนนะครับสักระยะหนึ่งแล้วเราเริ่มจัดหนักกันสักนิดหนึ่งนะครับพ้นช่วงระยะ run-in แล้วนะครับก็รู้สึกว่าเป็น ยางที่หนึบพอสมควรเลยนะลองแบบ sweep แบบเรียกว่าอะไรอะแบบ slalom เบาๆแบบพลิกโค้งเบาๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ายางหนึบมากนะครับแล้วก็อัตราการตอบสนองอย่างเช่นตอนเราบิดคันเร่งเนี่ยยางก็เกาะถนนดีมากๆเลยนะครับนี่ขนาดเป็น compound ที่อยู่ตรงกลางนะไม่อยากจะนึกเลยนะครับสมมุติถ้าเราได้ลองใช้ compound ที่ อยู่แบบ ที่เป็น compound แบบ SC อ่ะ Special Compound เนี่ยมันจะหนึบกว่าขนาดไหนนะครับแบบตอนเทโค้ง เปลี่ยนยางแล้วแบบ ร่างกายอยากไปปะทะกับสนามเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนยางแล้วด้วยนะ ยางมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจเยอะขึ้นนะ อันนี้รู้สึกได้เลยนะครับ จริงๆว่ามันเกาะถนนนะครับหนึบขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอ้โห คือการเปลี่ยนยางเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกดีมากเลยนะพอเรารู้สึกว่ารถมันเกาะถนนดีขึ้นเนี่ยมันเหมือนเราบิดคันเร่งแล้วรถมันไม่ส่ายไม่สะบัดอ่ะโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเอารถอยู่นี่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้ดิเพื่อนๆเป็นไหมแต่ผมว่าน่าจะเป็นกันทุกคนนะถ้าเปลี่ยนยางมาเนี่ยโอ้โหใจโตเลย <laughs> แต่ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตนะครับการขับขี่ของยาง Pirelli Diablo Rosso 3 เอ้ย Rosso 4 อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เนื่องจากอันนี้มันเป็นอยู่ในช่วงที่กำลัง run-in แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ ขับไปสัก 500 โลแล้วเดี๋ยวมาพูดกันดีกว่าว่ามันเป็นยางที่มี character เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่ใจชอบ Pit Start การที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ